ซื้อรถต้องซื้อกับไผพ่อ
ซื้อน้ำเชลเอครับ
โอ้
บริการดีครับเชลเอจัดให้
เซลเอจัดให้
อ่าเจริญชัยนะพ่อเนาะ
ครับ เจริญชัย
คูโบต้าเจริญชัยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เก้าโมงเก้านาทีนะครับ เลิกลูกค้านะครับ เคลื่อนรถนะครับผม นำส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ โอเค ไปเจอกันที่บ้านนะครับ นะครับผม เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ มาถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังนำรถลงจากเทรลเลอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ก็เดี๋ยวจะมาถามความประทับใจครับ คุณพ่อ เอ่อเป็นหยังคือได้มาซื้อกับเจริญชัยครับคุณพ่อ
ผมจะว่านี่มักรถรุ่นนี้ครับ
มักรถรุ่นนี้เนาะ
ครับรุ่นนี้เพราะว่าหาหาหามาหาก็อยากได้ตะดนไว้ไง
ครับ
รุ่นนี้นะ
ครับ
ตอนนี้มาพอของแท้
มามา
มาพ้อของแท้
เลยมาพ่อของมาพ่อของไอ้นี่แหละครับอยู่
เจริญชัย
เจริญชัยนี่แหละครับ
สาขาเลี่ยง
ก็เลย
อืม
เมือง
ไปฮอดปั๊บเห็นกะ
ครับ
เอาเลยทันทีเลยบ่ได้บ่ได้ล่อซ่าหยังเลยไง
เอาเลยทันที ครับ อ่า
มักทันทีเลยนะครับ
มักทันทีเลยเนาะ
ครับผมครับผม
บ้านนี้เซลเป็นจั่งใดพ่อเซลเป็นจั่งใดรอบ่
เที่ยวนี่โอเคเลยครับ
รอบ่
บริการดีบริการดีก็ให้ข้อมูลแบบครบถ้วนก็ได้ครับ
ครับ ครบถ้วนเนาะพ่อเนาะอืม
บอกข้อมูลดีครับ แต่ขนาดมาส่งรถไก่อะบอกไอ้ จุดนั้นจุดนี้นะครับ
บอกรายละเอียด
แนะนำ
บอกรายละเอียดแนะนำ
อ๋อแนะนำวิธีการใช้งาน
ครับผม
นะอืมเข้าใจอยู่เนาะพ่อเนาะที่ผมอธิบายทั้งเบิดเนาะ
ครับครับ
รายละเอียดการใช้งานการใช้รถเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับเข้าใจครับเข้าใจทุกทุกตอนครับ
ก็ แนวนี้ต้องต้องแนะนำลูกค้ามาเพิ่มเติมอีกได้นี่
ครับผม
ครับครับผมครับผมอาจสิเนี้ยอาจสิแนะนำญาติก็ได้ครับญาติเขาจะได้
หรือหรือสิซื้ออีกเพิ่มอีกคันหนึ่ง
กะสิบ่แน่นอนกันแน่นอนกันครับ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าหน้าอีพีเนี่ยกะกับบ่มีรถไถคือกันตั้งเทื่อกะ
อ๋อครับ
ตั้งเทื่อลูกมาไถไห้ไปง่าย
รุ่นหน่อยก็มีขายอยู่เด้อพ่อเด้อ <laughs> ครับผม
กะสิพิจารณาเจ้าของอยู่ดอกครับ เพื่ออยากได้อยู่ไปง่าย
ครับ หลังจากส่งมอบมื้อนี้เนาะพ่อเนาะก็เอามาเฮ็ดงานในให้อ้อยให้มันเนาะต่างๆเนาะในพื้นที่เฮาเนาะครับเนาะก็หวังว่าจะรถคูโบต้าจะไปเป็นประโยชน์กับลูกค้าแล้วก็
ครับผม ครับ
หาเงินเข้าบ้านเนาะครับเนาะก็เซลเอเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับลูกค้านะครับ คุณพ่อเกรียงไกรนะครับที่ให้บริการเซลเอดูแลเนาะครับเนาะก็หวังว่าจะได้รับโอกาสครั้งต่อๆไป
ครับผมครับผม ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ต้องให้คุณพ่อฝากนะครับซื้อรถต้องซื้อกับไผพ่อ
ซื้อน้ำเชลเอครับ
โอ้
บริการดีครับเชลเอจัดให้ครับ
เซลเอจัดให้
อ่าเจริญชัยเนาะพ่อเนาะ
ครับเจริญชัย
คูโบต้าเจริญชัยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ้าวโอ้นี่มื้อนี้ก็ต้องขอฝากกับลูกค้านะครับ ที่เขามาติดตามแล้วก็ฝากช่อง YouTube นำด้วยครับเด้อผม
ครับผม
คุณพ่อมีช่อง YouTube บ่
นี่ครับนี่ครับ
มีอยู่บ่เอาช่องไหนพ่อฝากเลย
บ่แม่นบ่แม่นเบิ่งซื่อๆติดตาม
ฮะ โอ้บางที
เบิ่งซื่อๆบ่
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี เนาะโอเคครับคุณพ่อ
ขอบคุณครับครับผม
ครับครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ